จิตหลุดพ้นที่ทุกท่านปรารถนา 1. แนวคิดของจิตหลุดพ้น คืออะไร จิตหลุดพ้นในทางพุทธศาสนาหมายถึงการปล่อยวางจากความยึดมั่นต่างๆ เช่นความโกรธความโลภความหลงและความยึดติดในความคิดหรือความรู้สึก การหลุดพ้นนี้คือการมีอิสระที่แท้จริงไม่มีพันธนาการในจิตใจทำให้ไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน 2. เหตุผลที่ทุกคนปรารถนาจิตที่หลุดพ้น ธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการความสุขและความสงบใจอย่างแท้จริงการหลุดพ้นเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาเพื่อไม่ต้องทนทุกข์จากความกังวลและความยึดติดอีกต่อไป ยกตัวอย่างความสุขที่ไม่ยั่งยืนเช่นความสุขจากการยึดติดในทรัพย์สินชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา 3. แนวทางปฏิบัติสู่การหลุดพ้น ฝึกสติและสมาธิการรู้ตัวในทุกขณะจิตการพิจารณาความรู้สึกต่างๆโดยไม่ยึดติดจะช่วยให้ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น การพิจารณาความจริงของชีวิต มองเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งว่าไม่มีอะไรยั่งยืนทำให้เราคลายจากการยึดติด การปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางทั้งความสุขและความทุกข์รู้จักยอมรับสิ่งต่างๆตามที่เป็นอยู่โดยไม่ต้องการควบคุมหรือปรับเปลี่ยน 4. ผลลัพธ์ของการมีจิตหลุดพ้น เมื่อจิตใจได้หลุดพ้นแล้วจะสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีสติไม่ตกอยู่ในความกังวลและความทุกข์ การมีชีวิตที่สงบสุขและสามารถเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมั่นคง เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เกิดความทุกข์ในจิตใจ 5. อุปสรรคที่ทำให้ไม่หลุดพ้น ปัจจัยที่มักทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่กับความทุกข์เช่นความกังวลยึดติดในอดีตความกลัวอนาคตและความปรารถนาต่างๆ 6. ประโยชน์ของจิตหลุดพ้น ความสงบสุขภายในที่เกิดขึ้นการมีชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมดุลการปลดปล่อยใจจากพันธนาการแห่งทุกข์ จิตหลุดพ้นที่ทุกท่านปรารถนาเมื่อเราปฏิบัติได้นั่นคือความปรารถนาระยะแรกอาจจะยากสักหน่อยครั้นเราปฏิบัติต่อเนื่องจะเข้าใจว่าง่าย อย่างไรขอมีความเพียรพยายามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆเพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความปรารถนาได้เช่นกัน